พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ยี่สิบเอ็ดเรื่องตรัสถามความเห็นของพระปัญจวัคคีย์ พระบรมศาสดาตรัสถามพระปัญจวัคคีย์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง พระปัญจวัคคีย์ทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง พระปัญจวัคคีย์ทูลว่าไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้าพระบรมศาสดาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยงพระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้าพระบรมศาสดาจึงตรัสว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา ปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้าพระบรมศาสดาตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน สังขารทั้งหลายเที่ยงหรือไม่เที่ยง พระปัญจวัคคีย์ทูลว่าไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นเป็นตนของเรา ปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าข้อนั้น ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้าพระบรมศาสดาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้าพระบรมศาสดาตรัสว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นของของเรา ปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล รูปอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ทั้งหมดก็เป็นแต่สักว่ารูปเธอทั้งหลาย พึงพิจารณารูปนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตนของเรา เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ ทั้งหมดก็เป็นสักแต่ว่าเวทนา เธอทั้งหลายพึงพิจารณาเวทนานั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นของเรา นั่นไม่ใช่ตนของเรา สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ ทั้งหมดก็เป็นสักแต่ว่าสัญญา เธอทั้งหลายพึงพิจารณาสัญญานั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตนของเรา สังขารทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมดก็เป็นแต่สักว่าสังขาร เธอทั้งหลายพึงพิจารณาสังขารนั้น ด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตนของเรา วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมดก็เป็นแต่สักว่าวิญญาณ เธอทั้งหลาย พึงพิจารณาวิญญาณนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตนของเราภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้ฟังได้พิจารณาอยู่อย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปในเวทนา ในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมสิ้นกำหนัดเพราะสิ้นกำหนัดจิตก็หลุดพ้นเมื่อจิตพ้นแล้วอริยสาวกนั้นก็ทราบชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว จิตที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระสูตรนี้แล้วพระปัญจวัคคีย์มีใจยินดีในภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าจบไวยากรณ์ภาษิตนี้ จิตของพระปัญจวัคคีย์พ้นแล้วจากอาสวะกิเลสทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งหมดดำรงอยู่ในพระอรหัตผล ครั้งนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วในโลกหกพระองค์